เห็นไหมครับ เป็นไง ไม่กัดลูกปลาดีนะ ช่อนนาน้ำท่วมนะครับ ใสงาม ใสดีเลยครับตัวนี้ ครับผม เป็นไงอ้าว แล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว เดี๋ยวก็ หลุดอีกนะผู้ชม อุปสรรคจริงครับผักบุ้ง เจ้าใส่ดีผู้ชม ครับผม แล้ว ช่อนใสสวยๆเลยนะครับ มีไซส์เปล่าครับ โอ้ เห็นแต่ปากครับผู้ชม มีไซส์ไหม เอาอีกแล้วติดผักบุ้งอีกแล้ว โอ้ผู้ชม โอ้ย อีกแล้วครับ สวัสดีครับผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตกปลากันน้าเยาว์ครับ วันนี้ผมพาผู้ชมมาตกปลาช่อน นาน้ำท่วมกันนะครับ ท่ามกลางสายฝนปล่อยๆครับผู้ชม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับนี่ครับ สภาพหมายนะครับ เป็นนาน้ำท่วมครับผู้ชมก็ท่วมได้สักพักหนึ่งนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็ผมมาที่นี่ประมาณ ครั้งสองครั้งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่2ที่3เนี่ยครับ ครั้งแรกก็ยังพอมีตัวอยู่นะครับ 2-3 ตัว ก็ไปลุ้นไปดูครับว่าจะมีผลงานมาฝากผู้ชมมากน้อยแค่ไหนไปลุยกันเลยครับ โอ้น้ำตื้นครับสภาพหมายวันนี้ น้ำลงเยอะนะครับผู้ชม มีรอยเท้า น่าจะเป็นรอยเท้าชาวบ้านที่มา ปักเบ็ด ไม่ก็ อาจจะเป็นรอยเท้านานานักตกปลานี่นะครับ น่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันนะครับวันนี้ ดูแล้ว ยังไม่เห็นปลาขึ้นน้ำเลยนะครับ เดินตีไปเรื่อยๆครับผู้ชม ถ้าไม่มีตัวเราก็ย้ายหมาย แต่ว่าน้ำตื้นมากเลยครับ เสียงกัดลูกปลา ฟูสังงั้นผู้ชม อยู่ไหมครับ เป็นไง ได้กัดลูกปลาดีนัก มีไซส์ไหมครับผู้ชม ทำน้ำมัน น้ำตื้นๆนะครับผู้ชม โอ้มาทั้งยวงนะครับ จ้า เป็นไงแล้ว ดุดีนักโอ้ไซส์ดีผู้ชม ไซส์ดีไซส์ดี ชมดู ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ ใสงามๆ ใสดีเลยครับตัวนี้ ครับผู้ชม ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับวันนี้ ตัวสวยๆเลยครับไซส์ ใช้ได้เลยครับตัวนี้ ตอนแรกก็ ส่ง เหยื่อไปเนี่ยมันฟู่ครับผู้ชม <laughs> ยังเซ็ต รอกเซ็ตคันยังไม่โอเคก็เลยส่งเหยื่อไปมันฟู่ ก็เลยมาแก้ ปมที่มันฟู่ครับแก้เสร็จเห็นไล่กัดลูกปลาครับผู้ชม ก็เลย วิ่งเข้ามาชาร์จกัดอยู่ 2-3 ทีนะครับ กัดแล้วก็ผมก็เลยกด free spool นะครับผู้ชมสายก็วิ่งออกนิดนึงก็วัดสวนเรียบร้อยดีนะครับสายงามๆปลาช่อนนาน้ำท่วม สายงามๆครับผู้ชมโอเคครับ เดี๋ยวเราย้อนไปดูตรงนั้นดูแป๊บนึง ผู้ชม มันขึ้นน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะผู้ชม น้ำบานออกตรงนี้ ตกใจเราหรือเปล่าครับผู้ชม กัดครับผม ผู้ชม โอ้ยมีไซส์ด้วยครับ โอ้โห เสียงกัดสนั่นหวั่นไหวเลยครับ ไซส์ดีนะครับตัวนี้ อุ้ย อุ้ยผู้ชมติดผักบุ้งแล้วหลุดเลย โอ้ย ผู้ชม ไซส์อย่างงามเลยครับเมื่อกี้น่ะ มีดันโลเลยครับผู้ชม กัดอย่างโหด ไม่โทษใครครับ โทษคนตก เนี่ยใจร้อนแบบนี้ครับ เวลาไปติดอะไรนี่ ผมจะชอบดึงแบบนี้ครับดึงให้มันมาลากมันมาดันให้มันมา เสียหายเลยครับผู้ชม แทนที่จะได้ปลาไซส์งามๆ เซ็งตัวเอง ไซส์งามๆนี่หายากแล้วครับ อุ้ยพุ่งเข้ามา กัดอย่างโหดเลยนะครับเมื่อกี้ ไม่ได้ตัวไม่ผู้ชมดูเลยครับเมื่อกี้ ครับผม ยังไงอ้าวอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว เดี๋ยวว่า หลุดอีกแล้วผู้ชม โอ้ยอุปสรรคจริงครับผักบุ้ง จ้าใส่ดีผู้ชม ใส่ดีใส่ดี อย่างนี้นะสิ ค่อยมีกำลังใจครับผู้ชม หลุดบ่อยมากก็ ใจเสียเหมือนกันนะครับสงสัยอย่างดีนะครับผู้ชม ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ เลือดสาดกันเลยทีเดียว ผู้ชม ปลาช่อนอีกแต้มครับไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ ไซส์ดีกว่าเมื่อกี้นะครับ แต่เสียดายตัวที่มันหลุดนะครับผู้ชมสับเพร่าครับประมาทเกินไปนะครับตัวนั้น น่าจะมีครึ่งโลเป็นอย่างน้อยครับตัวนั้นตัวที่มันหลุดไปนะครับ ตัวนี้น่าจะมี4 ขีดครับผู้ชมไซส์งามๆอ้วนๆเลยนะครับ ปลาช่อนนาน้ำท่วมไซส์งามๆสภาพหมายก็เป็น นานะครับเป็นไร่นานะครับที่ยังไม่ปักดำนะครับผู้ชมก็มีพวกหญ้าพวกก็มีพวกผักบุ้งนะครับ ขึ้น ปลาช่อนก็ขึ้นมาอาศัยเวลาน้ำท่วมนะครับผู้ชม ไซส์งามๆเลยครับ โอเคครับเราไปลุ้นแต้มต่อไปนะครับ ต้องลงต้องลุยนะครับผู้ชม ข้างล่างนะครับ น้ำมันเพิ่งลงนะครับ อาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ นาน้ำท่วม น้ำตื้นๆ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ ฝนก็ตก น้ำมันลงได้ประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ชม ปลาอะไรเล็กกับลูกปลาครับ เดี๋ยว จะโดนหรือเปล่า อยู่ไหม กัดครับผม โอ้ยผู้ชม ตามมากัดนะครับ ไม่รู้กัดโดนหรือเปล่านะครับ น่าจะเห็นช็อตกัดนะครับเมื่อกี้ นึกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามมากัดนะเมื่อกี้ ไม่น่าจะกัดอีกครับถ้าเป็นปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองแถวนี้ดูผู้ชม ถ้ามีตัวครับ มีอาการผู้ชม กัดครับผม มาแล้ว ใส่อ๋อนี่ จะหลุดเพราะผักบุ้งเนี่ยครับผู้ชม มา เพิ่งหลุดนะ ใส่ดีผู้ชม จะหลุดเพราะผักบุ้งเนี่ยครับ วันนี้ก็หลุดไปตัวหนึ่งแล้วครับผักบุ้ง ชมดูใส่สวยๆเลยครับ ใส่งามๆเลย ครับ กัดกบยางนะผู้ชม ช่อน ใสสวยเลยครับ ชม ปลาช่อนไซส์สวยๆอีกตัวครับ ก็หมายเป็นนาน้ำท่วมนะครับ ส่งเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆ ตีขยันตีนะครับ มีตัวมากัดแน่นอนครับ ตีย้ำๆย้ำๆเดี๋ยวมันทน ความ ยั่วของเหยื่อไม่ไหวเดี๋ยวมันก็มากัดเองนะครับ ช่อนไซส์สวยๆเลยครับผู้ชม หมายนาน้ำท่วมนะครับ อากาศครึ้มๆ มีฝนปล่อยๆครับวันนี้ โอเคครับ เราไปลุ้นแต้มต่อไปครับ หลุดเบาๆเลยนะครับ เชอะ ให้แต้มแล้วครับ ชนไซส์สวยๆเลย แต้มนะครับผู้ชม ตัวนี้ก็ ไซส์ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ ปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ ไซส์กำลังน่ารักตัวนี้กัดแล้วก็ชากเลยครับผู้ชม ไซส์มินิ กัดกบยางครับช่อนนาน้ำท่วม โอเคครับเราไปลุ้นแต้มต่อไปครับ กัดครับผู้ชม มีไซส์ป่ะครับ โอ้ เห็นแต่ปากครับผู้ชม มีไซส์ไหม เอาอีกแล้วติดผักบุ้งแล้ว มา โอ้ผู้ชม โอ้ย อีกแล้วครับ โอ้ย เหนื่อยเลยครับ อุ้ยใส่อย่างงามมีครึ่งโลเมื่อกี้ ว้าว ไม่ทันครับ เฮ้ย แล้วผู้ชม วันอะไรวันนี้ ใส่อย่างงามเลยเมื่อกี้ คว้าไม่ทันเลยเมื่อกี้ กว่าจะกัดได้แต่ละตัว ผู้ชม เหนื่อยเลย แต่ว่ากัดสวยจริงนะครับเมื่อกี้ เห็นแต่ปากอ้าโคตรกว้างเลยครับ เสียงปลา ปลาทะเลผู้ชม ครับผู้ชมตอนนี้ก็ บ่ายแก่ๆแล้วนะครับ ก็จะกลับบ้านแล้วผู้ชม เหนื่อยครับวันนี้ แดดก็ไม่จัดเท่าไหร่แต่ก็อากาศมันอบอ้าวครับตอนเช้าก็มีฝนปล่อยๆ ตอนเช้าเนี่ยตอนฝนปล่อยๆนะกัดดีครับผู้ชม แต่พอแดดเริ่มออกเริ่มสาย ก็ห่างๆครับไม่ค่อยกัด ปลาก็เยอะนะครับหมายนาน้ำท่วมขึ้นน้ำ ให้เห็นเนี่ยโอ้น่าจะเยอะอยู่ครับแต่ว่า น่าจะเคี่ยวพอสมควรครับน่าจะมีนานักตกปลา เข้ามา ตกปลาอยู่ น่าจะประจำนะครับเพราะว่า ไม้มันสวยครับ ฝากช่องไว้หน่อยนะครับตกปลากะน้าเยาว์ช่องตกปลาสำหรับทุกคน ก็จะพยายามหาคลิปสนุกๆเกี่ยวกับการตกปลาให้ผู้ชมรับชมเรื่อยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับผู้ชมวันนี้จากกันเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ